ไม่เขี้ยว เอ้าโฆษณา อย่าไม่เขี้ยวเสียงดังจบเจ็บจบเจ็บ เฮ้ยไอ้นี่บอกแล้วว่าอย่าไปเขี้ยวเสียงนะสตาร์ตะวันให้โย เป็นไงสตาร์แวนบ้านอะไรก็ไม่สนหรอกซันต้าจะเป็นใจเกเรสตาร์ทำหมดแหละ เพื่อของซันต้าจัดงานอันนี้ให้เอง วิว นี่ ยกล้อให้หนึ่ง เข้าใช้ใช้แบบง่ายได้
พอได้แล้วมั้ง
Yes บาบิสตี ลุงตู่
ไม่ได้นะไม่กลัวหรอก
โยโย เดี๋ยวซันต้าจะเป็นใจเกเรซิ่งไปวุ่นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรมันผลักซันต้าอยู่ เพื่อนของซันต้านิสัยไม่ดีเลย ทำอะไรก็ไม่รู้ จัดงานอะไรก็ให้ซันต้าให้ตายไปหมด เดี๋ยวซันต้าจะเอาคืนอ่าว่าแล้ว
ปีนั้นไม่ได้ขี้
ซันต้าอยากยกล้อซันต้าก็เลยทำแบบนี้ ไม่กลัวซันต้าทำหมดแล้ว สตาร์แวน นี่เราก็ตายฮะ ไอสตาร์เป็นเป็นพิการนะ ซันต้าไปแล้ว เมียว นี่ซันต้าแวนอยากได้ได้ เดี๋ยวซันตี้มันจะโดนซันต้าซันตี้กัด จัดจัดให้ซันต้าเอง ซันตี้ร้อน ไอซันตี้ อ่ะซันต้าเกิดมาอีกแล้วนะ เดี๋ยวซันต้าจะไปแว้นให้ต่อ เป็นไงซันต้า ถ้าเกิดใครเห็นคลิปซันต้าแบบนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เป็นไงซันต้าเท่ไหม อืมไปหาก่อนไป ซันต้าไม่รอใครทั้งสิ้น ซันต้าจะแว้นอยู่อย่างเดียว อุซตาอีกไม่กี่วันเดี๋ยวสตาก็ตายไปเป็นโรคพิการ
เฮ้ย นี่นั่นมันนาฬิกาของเพื่อนพระเอกนี่
<laughs>
ต้องโกหก
ซันต้าซันต้าเป็นลูกด้วยกัน เดี๋ยวจะรอ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนเกมมั่งดีกว่า เกมอะไรดี เกมนี้ดีหรือเปล่า เกมเกมก็มา เกมอะไรก็มาหมด เกมอันนี้ดีกว่า ไม่ดีกว่า เกมอะไรดีว่า เกมเกมเตะบอลดีไหมว่า ต้องหาเกมดีๆเล่นนะ ต้องหาเกมรถเล่น นี่เกมรถ ใครอยากเล่นด้วยนะ กดไปที่ Google แล้วก็เขียนคำว่าเกมกเอมเกมกอไก่เอสระเอกอไก่มอมาเอมเกม แล้วก็กดอันแรกไปก็จะเจอกับพวกนี้เลยนะ ใครอยากเล่นหมู่รถก็กดแต่ข้างหน้าตาของรูปรถก็กดเข้าไปเลย อุ้ยมีรถพิซซ่าเลย รถสปอร์ตรถแลมโบแกแน่ดีกว่า พี่เล่นเกมดิ อืม อืมเอาเป็น เอาเป็นเกมซิ่งก่อนเลยละกัน ซิ่งหมดแหละ
อะไร เป็นอะไรเอาแท็บเล็ตมาเล่นดิไป ทำอะไรเป็นอะไร
ขอดูโทรศัพท์อาเจ๊
ไม่รู้เอาไปคืนเขาแล้ว
เราจะได้เข้าเกม เข้าเกมแล้ว
อยากเข้าโทร
เอิมเล่นเลยดีไหมเนี่ย นั่นแหละครับผม
ของขวัญโทรศัพท์ให้น้องเล่นหน่อย โทรศัพท์ของขวัญอ่ะ
บ๊ายบาย
ไม่ มันเถอะอ่ะ
เอิมยังยังยัง โอ้ ว้าว มีแต่รถเท่ๆอุ้ยอยากได้รถอันนี้ ราคายังไม่เท่าไหร่เลย รถคันนี้แหละ ดีกว่ามั้ง อยากดูรถดิ เท่ก็กดทำกดไลค์ไม่เท่กด กด ซับสไครบ์กดแชร์ รับกัน ต่อไปกันเลย เอาสีแบบสีเลยดีกว่า สีแบบนี้พอ ไป ออก ไปไปไป เลย ไปคันไหนดี เอารถคันนี้นะ ไม่รอความตาย รถคันนี้ ไม่ไม่ไม่เอา อืมไปเลยดีกว่ามั้ง ก่อนที่จะไปไปเลยต้องรอ ไงแว้นแว้น แว้นเคน
พี่เล่นยังไงอะสอนหนูเล่นหน่อย
แอป
เล่นยังไงอะสอนหนูเล่นหน่อย เอาเสียบยังไง เสียบตรงไหน นี่เหรอ
ไม่ใช่ เอามาแล้วเหรอ เอาหลอดอะ เข้ารูรูตรงนี้นะ
อือฮึ
เข้ารู เดี๋ยวเข้าให้ เข้ารูปุ๊บแล้วก็เสียบไปตรงตรงนี้เลย
อ่า
แล้วก็ทำการเป่า
ปะ